สวัสดีครับ ผมแจ็คระวีพัฒน์นะครับทีมงานซำบายเน็ตเวิร์คนะครับวันนี้ผมอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับอยู่กับพี่รุธนะครับซึ่งพี่รุธทำสวนดาวเรืองอยู่เนาะให้พี่รุธแนะนำหน่อยครับใช้แล้วเป็นยังไงบ้าง
อ่าฮอร์โมนตัวนี้บ่ครับ
ครับ
ตามที่ผมใส่มากก็ว่ามัน มันเร็วผิดตาอยู่เลยครับ
ครับ
ตอนบ่ทันใส่กับบ่ทันเป็นจังไดล่ะตอนตอนใส่ปุ๊บมันแห่งเขียวขึ้นเลย
อืม
ขีดสองเทื่อ
ครับ
สองเทื่อ โดยอันเดินต้นขีดแต่ก็ก็ขีดอยู่ยาฆ่าแมลง ดูพอมันมีแมลงมาใส่
ครับ
ขีดแน่อยู่แมลงแต่ว่าไอ้ตัวอื่นถ้าไม่ได้ขีดก็เพิ่งขีดตัวเดียวนี่นะ กดได้น้อยคนเดียวนี่
อืมผลลัพธ์ประทับใจอยู่เนาะ
คือว่าโอเคอยู่
ครับ
ตามที่มองแต่ก็ครั้งแรกทำที่เฮ็ด
อืมครั้งแรกครับ
ที่เฮ็ดตัวนี้ครับ
ครับ อันนี้มันฮะ
บ่คิด บ่คิดว่าสิเรียกปานนี้นะ
ครับ
แต่ของของพ่อยังปลูกพร้อมกันบ่เดียว ไปเบิ่งยัง
ยังบอก
เป็นที่กันหลายความสูงมันความงามของมัน
ครับ ประทับใจอยู่
ประทับใจอยู่
โอเคครับ ครับนี่ก็คือผลลัพธ์ของ เอส Matrix นะครับซึ่งใช้เฉพาะสูตรหนึ่งสูตรเดียวนะครับให้เห็นผลที่แตกต่างนะครับครับเดี๋ยวเราค่อยมาติดตามตอนต่อไปนะครับสวัสดีครับขอบคุณทุกท่าน
เอสแมทริก ของดีของสีไทย ของคนไทยผลิตผลเพิ่มมากมายลดทุนให้กำไรโดนใจชาวนาชาวสวนคู่ควรกับชีวิตเอสแมทริกสุดที่รัก อยากมีเงินเหลือใช้และอยากมีเงินเหลือเก็บแต่ไม่รู้ทำไงดี ไรนาก็ทำทั้งปีปุ๋ยยาที่ว่าดีๆยิ่งทำให้นี่รุ่งรัง เอสแมทริกช่วยคุณให้มี เงินเต็มถุงล้นกระเป๋าสตางค์ โชคดีเราเริ่มมีหวังถึงคราวต้องรวยกันบ้างได้เพื่อนร่วมทางเอสแมทริก เอสแมทริกเอสแมทริกของดีของสีไทยของดีของคนไทยผลิตผลเพิ่มมากมายลดทุนให้กำไรโดนใจชาวนาชาวสวนคู่ควรกับชีวิตเอสแมทริกสุดที่รัก ทนแล้งทนน้ำเป็นหนึ่งเพิ่มผลผลิตน่าทึ่ง เชื้อราแบคทีเรียไวรัสศัตรูพืชต้องกำจัด นวัตกรรมฝีมือคนไทยสะดวกล้ำสมัย ปลอดภัยจากสารเคมีพิษร้ายไม่ราวี
เอสแมทริกของสีไทย
เอสแมทริกเอสแมทริกของดีของสีไทยของดีของคนไทยผลิตผลเพิ่มมากมายลดทุนให้กำไรโดนใจชาวนาชาวสวนคู่ควรกับชีวิตเอสแมทริกสุดที่รัก อยากมีเงินเหลือใช้และอยากมีเงินเหลือเก็บแต่ไม่รู้ทำไงดี ไรนาก็ทำทั้งปีปุ๋ยยาที่ว่าดีๆยิ่งทำให้นี่รุ่งรัง เอสแมทริกช่วยคุณให้มีเงินเต็มถุงล้นกระเป๋าสตางค์ โชคดีเราเริ่มมีหวังถึงคราวต้องรวยกันบ้างได้เพื่อนร่วมทางเอสแมทริก เอสแมทริกเอสแมทริกของดีของสีไทยของดีของคนไทยผลิตผลเพิ่มมากมายลดทุนให้กำไรโดนใจชาวนาชาวสวนคู่ควรกับชีวิตเอสแมทริกสุดที่รัก เอสแมทริกเอสแมทริกของดีของสีไทยของดีของคนไทยผลิตผลเพิ่มมากมายลดทุนให้กำไรโดนใจชาวนาชาวสวนคู่ควรกับชีวิตเอสแมทริกสุดที่รักเอสแมทริกสุดที่รัก